วันนี้ผมไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับ ผมไม่สบาย อะ เวลาบ่ดูเสื้อแม่ติ
ดูดู
บ่ดู นี่พ่อไม่อยู่ อาการก็เริ่มกำเริบแล้ว โอ้ ป้าป๋าไปไหนครับ เวลาเห็นป้าป๋าบ่ เออ อยู่ไสอะลูกป้าป๋าอยู่ไส
ด
อืม พรุ่งนี้แต่ตังไปโรงเรียนไหวบ่ครับ
บวย
บ่ไหวอีก โอ้ย ไหนหันมามองกล้องดู โอ้ยอาย